สวัสดีค่ะ สาวๆ คนไหนที่กำลังละเลยการดูแลผิวหรือว่าดูแลแบบผ่านๆอยู่แล้วก็ต้องหยุดพฤติกรรมนั้นด่วนเลยค่ะ เพราะการดูแลผิวแบบอ่อนโยนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันสามารถทำให้ผิวเราดีขึ้นได้ แล้วก็สามารถป้องกันปัญหาผิวในอนาคตได้อีกด้วยนะคะ วันนี้มิ้นก็เลยมีทริคจะมาบอกกันค่ะ ว่าเราจะสามารถดูแลผิวแบบอ่อนโยนได้ยังไงนะคะ ข้อแรกเลยการล้างหน้าค่ะ มินเชื่อว่าสาวๆ ก็คงล้างหน้ากันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่การล้างหน้ากับการเอาหน้าโดนน้ำเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เราควรล้างหน้าให้สะอาด เช็ดเมคอัพให้หมดจด ซึ่งพอได้ยินแบบนี้เนี่ยสาวๆ ก็อาจจะพยายามขัดขัดถูถูแรงๆเพื่อให้หน้ามันสะอาดนะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะคะ เราควรล้างหน้าอย่างอ่อนโยนนะ ซึ่งเคล็ดลับเลยก็คือการบีบโฟมลงบนมือแล้วก็ถูให้เกิดฟอง แล้วก็ค่อยๆ นวดวนๆที่ใบหน้าแบบอ่อนโยนอ่อนโยนนะคะ เราไม่ควรใช้ความรุนแรงค่ะข้อ สอง ทาครีมกันแดดค่ะ มิ้นขอสนับสนุนให้สาวๆทุกคนทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านนะคะ เพราะแสงแดดเนี่ยตัวทำร้ายผิวเลยนะคะ แสงแดดเนี่ยทั้งทำให้สีผิวไม่สม่ำเสมอ เกิดฝ้ากระริ้วรอยก่อนวัยนะคะ เราควรป้องกันไว้นะ ไม่ใช่แค่ทาครีมบำรุงอย่างเดียวนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าครีมกันแดดตัวไหนอ่อนโยน ก่อนอื่นเลยก็ดูก่อนเลยว่าเราแพ้สารตัวไหนไหม เช่นน้ำหอมแอลกอฮอล์ แล้วก็เลี่ยงมาเลยนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือ test ใต้ท้องแขนก่อน จะได้รู้ว่าเราแพ้หรือเปล่า อาจจะการันตีไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็ลดความเสี่ยงได้เยอะเลยค่ะ ข้อ สาม ขัดผิวและมาร์กหน้านะคะ มินชอบขัดผิวและมาร์กหน้าเป็นประจำทุกสัปดาห์เลย เพราะมันจะรู้สึกผ่อนคลายมาก รู้สึกเหมือนได้ทำสปาเลยนะ ทั้งดีต่อใจแล้วก็ดีต่อผิวมากๆเลยนะคะ มินก็จะเริ่มจากขัดหน้าก่อนเลย เสร็จแล้วก็อาจจะลอกสิวเสี้ยนหรือว่ามาร์กหน้าใช้มาร์กแผ่นหรือว่าใช้แบบที่ทาแล้วล้างออก ทีนี้พอได้ยินคำว่าขัดผิวแล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะที่บอกไปตอนแรกนวดวนเบาๆนะคะ ให้ผิวผลัดเซลล์ไปแบบอ่อนโยนอ่อนโยนนะคะ อย่าขัดแรงนะคะ สงสารผิว เจ็บไหม ข้อ สี่ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ตัวมิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำมากเลย ดื่มวันวันละลิตรๆเลยนะ คือกินเยอะมากจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะเยอะอะไรขนาดนั้น มันจะรู้สึกหิวน้ำตลอดเวลานะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าถ้าเราไม่ดื่มน้ำเนี่ย ผิวเราจะสูญเสียน้ำขาดน้ำ แล้วจะทำให้ผิวเราอ่อนแอ ซึ่งพอผิวเราอ่อนแอเนี่ย มันก็จะเกิดการระคายเคือง เจออะไรนิดเดียวก็จะคันยิบๆไปหมดเลยนะคะ กลายเป็นสาวขี้แพ้ไปซะงั้น เพราะฉะนั้นขอยืนยันเลยว่าการดื่มน้ำเนี่ยเป็นวิธีการบำรุงผิวที่ดีมากๆและสำคัญมากๆเลยค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ ให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนเป็นพิเศษ และผ่านการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวการันตีได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมันอ่อนโยนจริงๆ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องผิวหน้าเนี่ยก็คงมีแนะนำไปเยอะมากๆแล้ว แต่หลายๆคนคงยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับจุดซ่อนเร้นที่อ่อนโยนมากๆเช่นกันนะคะ มิ้นขอนำเสนอนี่เลย Laurier Super Gentle Plus แล้วเจ้าตัวนี้มันดียังไง มาค่ะ เดี๋ยวมิ้นบอกให้ฟังผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะคิดว่าอาการแพ้แดงคันระคายเคืองในช่วงวันนั้นของเดือนเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ มันคือหนึ่งในอาการของการแพ้ผ้าอนามัยนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่ผิวเราเซนซิทีฟมากกว่าปกติในช่วงนั้นนะคะ หรือว่าเราใช้ผ้าอนามัยที่ยังอ่อนโยนไม่พอค่ะ แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวการแพ้แดงคันระคายเคืองแล้วนะคะ เพราะว่า Laurier Super Gentle Plus ช่วยได้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า Laurier Super Gentle Plus เนี่ยผ่านการทดสอบและดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะคะ นี่เลย มันอ่อนโยนมากจริงๆนะคะ มิ้นเองก็อยากรู้แล้วนะว่า Laurier Super Gentle Plus เนี่ยแตกต่างจากผ้าอนามัยทั่วไปยังไงนะคะ นี่หน้าห่อเขาเขียนไว้เลยว่าแห้งสบายมากถึง หนึ่งร้อยสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสัมผัสสบายลดการเสียดสีนะคะโอเคมาแกะกันเลยนะคะ นี่เลย ความแตกต่างของ LAURIER Super Gentle Plus นะคะ อยู่ที่ผิวหน้าเลยค่ะ เป็นผิวหน้าแบบพิเศษนะคะ ที่ชื่อว่าผิวหน้า Gentle Plus นะคะ จะเห็นได้ว่าจะไม่ใช่ผิวหน้าแบบเรียบๆนะ แต่ว่าจะมีปุ่มเล็กปุ่มน้อยสลับกันไปทั่วทั้งแผ่นนะคะ นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ซึ่งเขามีข้อดีตรงที่เขาจะช่วยเพิ่มช่องว่างในการระบายอากาศนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยสัมผัสกับผิวผ้าอนามัยน้อยลงนะคะ ซึ่งจะช่วยลดการเสียดสี แล้วก็ลดการแพ้และอาการระคายเคืองได้ค่ะ พอเห็นอย่างนี้มินก็เข้าใจเลยนะคะว่า LAURIER Super Gentle Plus เนี่ยทำให้สาวๆแห้งสบายถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สัมผัสสบายลดการเสียดสีได้จริงๆนะคะ และสำหรับสาวๆที่ชอบความยาวมากกว่า ยี่สิบสอง เซนนะคะ เขามีแบบ ยี่สิบห้า เซนด้วยนะ แล้วก็ยาวไปจนถึง สี่สิบ เซนเลยนะคะ ดูแลผิวอย่างอ่อนโยนตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืน หลับสบาย นุ่มสบาย หมดห่วงเรื่องอาการระคายเคืองเลยค่ะและนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการดูแลผิวของมิ้นนะคะ ดูแลผิวหน้าผิวตัวแล้วอย่าลืมผิวจุดซ่อนเร้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะ อย่างที่มิ้นบอกไปนะคะ เพียงแค่เลือกผ้าอนามัยที่อ่อนโยนต่อผิว เราก็สามารถดูแลผิวบริเวณจุดซ่อนเร้นได้แบบง่ายๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมีผิวสวยสุขภาพดีทุกส่วนเลยค่ะ บ๊ายบายก๊อก